สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ บุคคลโสเดาโสเดาไม่ใช่โสดาบันโสเดาก็คือเกิดจากปรารถนาความเป็นโสดาบันแต่ยังไปไม่ถึงโสดาบันนะเพราะยังไม่เกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็น1ใน1ขณะจิตนะครับในสัมมาสมาธิ นะเพราะฉะนั้นโสดาก็คือปุถุชนนั่นเอง เป็นปุถุชนหรือจะเป็นถึงขั้นกัลยาณปุถุชนก็ได้นะปุถุชนชั้นดีแต่ถูกกิเลสหลอกฮะ นะถูกกิเลสนี่ล่อลวงเอาคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมนะเป็นโสดาบันไปแล้วแต่จริงๆเป็นโสดานะฮะ ผมบอกแล้วครับว่ากฎเกณฑ์นะของการที่จะไปถึงการที่จะบรรลุธรรมในดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ย นะท่านต้องเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ามรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็น1ใน1ขณะจิตนะครับในสัมมาสมาธิทำการละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการนะครับคือสักกายทิฏฐิ ศีลวัตปรามาสและวิจิกิจฉาพร้อมกันนะครับ นะแล้วตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตเสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่ยังไปไม่ถึงปรากฏการณ์มรรคสมังคีเนี่ย นะยังไม่เกิดโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตเนี่ย เราท่านไปคาดคิดเดาเอา โดยการอ่านคู่มือก็ดีฟังพุทธพจน์พุทธวจนะที่มีการตีความแปลความขยายความผิดพลาดคาดเคลื่อนไปจากพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิม นะที่แสดงถึงกฎสัจจะของความจริงซึ่งมีหนึ่งเดียวซึ่งพระอริยบุคคลนะครับไม่ว่าเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เห็นอย่างเดียวกันไม่ได้เห็นแตกต่าง นะครับแต่เวลาพูดอาจจะพูดได้หลายหลายนัยยะนะแต่ว่าเห็นอย่างเดียวกันเห็นปรากฏการณ์มรรคสมังคีเห็นการละประหารกิเลสสังโยชน์นะเห็นถึงนะความพ้นจากนะกิเลสสังโยชน์อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นโสดาเนี่ยก็คือเกิดจากการคาดคิดนึกเดาเอา บางทีโสดาเนี่ยครับนะนั่งสมาธิฝึกสมาธิได้ดี เวลามีคนมาอธิบายให้ฟังถึงพุทธพจน์พุทธวจนะ นะครับมันโสดาก็จะพิจารณาตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดูเหมือนว่ากิเลสในใจเนี่ย มันจะลดน้อยลงนะ เราจะเห็นการเกิดดับนิดๆหน่อยๆ นะครับของทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นการเกิดดับนิดๆหน่อยๆนะครับของผัสสะ การสัมผัสนะครับนะระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายใจนะกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเห็นการเกิดดับนะครับของวิญญาณคือตัวรู้นะครับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะฉะนั้นการเห็นการเกิดดับนิดๆหน่อยๆเนี่ย บางคนหลงไป คิดว่าตัวเองเนี่ยละสักกายทิฏฐิแล้วพอเห็นนะครับ ต่างๆเหล่านี้เป็นไตรลักษณ์ ก็คิดว่าเนี่ยคือการละสักกายทิฏฐิแล้วต้องบอกว่ายังเลยนะครับ นี่เบสิกมากเลยพื้นฐานมากเลยนะครับเพราะว่าการที่จะไปถึงการละสักกายทิฏฐิเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ในขั้นตอนนะเห็นแค่การเกิดดับ นะของเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้น เห็นการเกิดดับนะครับของผัสสะที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้น หรือเห็นการเกิดดับของวิญญาณที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้นนะครับ แต่มันจะต้องไปถึงกระบวนการนะที่เรียกว่าโสรถญาณหรือว่าญาณ16ซึ่งผมถึงบอกไงครับว่าในคู่มือโสดาบันเนี่ยจริงๆควรจะใส่เรื่องของอรรถกถา นะเรื่องของคำอธิบายของโสรถญาณญาณ16ไปด้วย เพราะว่าตรงขั้นตอนนั้นนะครับนะจะเป็นการละประหารกิเลสนะสังโยชน์ สักกายทิฏฐิเนี่ยอย่างแท้จริงละยังไงใช่ไหมฮะ สำหรับผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4นะเจริญสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ นะอย่างที่ผมว่าเคลื่อนไหวนะหันซ้ายหันขวามีสติก้มหน้าเงยหน้ามีสติในกายเห็นอิริยาบถกาย เก่าดับ ใหม่เกิดเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของอิริยาบถ นะเห็นการกระเพื่อมนะอย่างนี้เราหายใจเข้าออกนะเห็นการกระเพื่อมของหน้าอกนะเห็นอิริยาบถเก่าดับอิริยาบถใหม่เกิดเห็นความเป็นไตรลักษณ์นี่คือสติในกาย นะเห็นความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนแปลงได้มีความเป็นไตรลักษณ์เรียกว่าสติในเวทนา นะเห็นนะครับจิตเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับเปลี่ยนแปลงไปมาได้นะครับเห็นธรรมะ กุศลอกุศลเดี๋ยวสติมีเดี๋ยวสติหายนะครับเดี๋ยวมีราคะเดี๋ยวไม่มีราคะเดี๋ยวมีโทสะเดี๋ยวไม่มีโทสะ นะเดี๋ยวมีฟุ้งซ่านเดี๋ยวไม่มีฟุ้งซ่าน นะเดี๋ยวมี ง่วง เดี๋ยวง่วงหาย เกิดเกิดดับดับอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเกิดสติในธรรมอันผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเห็นไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเพ่งมองมันนะไม่ต้องไปบังคับต้องการเห็นนะเห็นตามกำลังนะที่เห็นได้ ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่แบบเนี้ยภายใต้โพธิปักขิยธรรม7นะที่มีสัมมัปปธาน4หนุนอยู่ นะครับมีอิทธิบาท4หนุนอยู่ จนทั้งจิตทรงกำลังนะครับไปถึงอินทรีย์5พละ5จิตมีธรรมะที่เป็นใหญ่5ประการศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นะจิตมีกำลังนะจากธรรมที่เป็นใหญ่5ประการนี่แหละครับคือ ศรัทธาวิริยะ นะสติสมาธิปัญญา ถ้าจิตทรงกำลังจริงๆแล้วเนี่ยการเจริญสติปัฏฐาน4จะไปถึงจุดที่เรียกว่าวิจัยธรรมะ เรียกว่าโพชฌงค์7นะครับ ถึงจุดนั้นแหละครับเราจะมองเห็นนะการเกิดดับต่างๆนะของรูปและนาม จนกระทั่งถึงญาณที่11นะครับซึ่งเรียกว่าสังขารุเบกขาญาณซึ่งเป็นคำรวมนะของ3คำนะครับคือคำว่าสังขารนะครับของคำว่าอุเบกขาและคำว่าญาณ คำว่าสังขารแปลว่าปรุงแต่งนะจิตถูกปรุงแต่งนะด้วยกุศลอกุศลนี่แหละครับนะเรียกว่าสังขาร นะอุเบกขาคือความเป็นกลาง นะเพราะฉะนั้นจิตวางความเป็นกลาง แล้วก็คำว่าญาณก็คือปัญญา เพราะฉะนั้นสังขารุเบกขาญาณก็คือนะครับ ปัญญาที่วางความเป็นกลางต่อสิ่งปรุงแต่ง นะไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลนะ ในจิตนี่แหละครับเพราะฉะนั้นใครที่เจริญสติปัฏฐาน4มาถูกทาง จะมาถึงตรงสังขารุเบกขาญาณ เมื่อมาถึงตรงจุดนี้ สักกายทิฏฐิยังไม่ถูกละนะ ยังไม่ถูกละนะท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ล้วนๆเลยยังไม่เป็นอริยชนเลย นะยังเป็นโสดาอยู่นะครับไม่ใช่โสดาบันนะ พอมาถึงจุดนี้แหละครับมันสำคัญ นะถ้ากำลังจิตของท่านเพียงพอ นะพูดง่ายคืออินทรีย์5พละ5ของท่านเพียงพอ นะครับนะมันก็จะเกิดนะไปถึงญาณที่12ซึ่งเรียกว่าอนุโลมญาณ นะพอถึงอนุโลมญาณเนี่ยมันเหมือนกับการลาดเท เรานึกถึงนะ มันเหมือนกับว่า มันพร้อมจะลาดเทสู่การบรรลุธรรม นะเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงอนุโลมญาณนะครับนะมันก็จะเหมือนกับจิตเนี่ยนะมันก็จะทำงานของมันเองนะมันก็จะ เข้าไปสู่ตรงโคตรภูญาณญาณที่13โคตรภูญาณนี้คืออะไรฮะ ก็คือปัญญานะที่ผู้เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยรู้ นะว่าปุถุชนกับอริยชนเนี่ย เห็นแตกต่างกันอย่างไร นะปุถุชนเห็นผิดอะไรเป็นมิจฉาทิฏฐิอะไรแล้วอริยชนเนี่ยเห็นถูกต้องเนี่ยคืออะไร นะเพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญมาถึงนะครับโคตรภูญาณนะพอผ่านญาณที่11นะสังขารุเบกขาญาณเข้าสู่ญาณที่12อนุโลมญาณทุกอย่างมันจะเป็นการทำงาน นะอัตโนมัติเลยนะของจิต นะครับมาพอมาถึงโคตรภูญาณเนี่ย นะมันก็จะมาเห็นว่านะฝั่งเนี้ย มันเหมือนกับการข้ามฝั่ง ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งปุถุชน นะอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นฝั่งอริยชน ความเห็นผิดของปุถุชนเป็นเช่นนี้ความเห็นถูกต้องของอริยชนเป็นเช่นนี้ในระหว่างที่จะข้ามโคตรภูญาณเนี่ยมันจะเหมือนมีช่องนะก็เรียกว่ามีแกปมันมีช่องนะจิตเห็นนะไม่ใช่ไปเห็นช่องจริงๆ จิตมันจะรู้สึกว่ามันมีช่องนะข้ามนะระหว่างโคตรปุถุชนไปเป็นโคตรอริยชน ตรงที่ข้ามเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าโคตรภูญาณนะแต่ยังไม่เกิดมรรคญาณนะ ในระหว่างข้ามเนี่ยเขาเรียกโคตรภูญาณจนกระทั่งข้ามมาถึงนะฝั่งหนึ่งอ่ะ นะจะเรียกว่ายังไม่ทันจะแตะอีกฝั่งหนึ่งด้วยซ้ำไปมรรคญาณจะเกิดมรรคญาณก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการนี้ครับรวมเป็น1นะในสัมมาสมาธิ ตรงมรรคญาณนี่แหละครับบุคคลที่เป็นโสดาบันเนี่ยนะครับเขาก็จะมองเห็น นะอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยรวมเป็น1นะครับในสัมมาสมาธิเนี่ยนะเกิดโสดาปัตติมรรคจิตขึ้นตรงนี้แหละที่มรรคญาณ แล้วทำหน้าที่ละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการพร้อมกันเลยนะครับกว่าทีเดียวเนี่ย นะเรียกว่า3แต้มเนี่ยกว่าทีเดียวนะสักกายทิฏฐิ สีลัพพตปรามาสแล้วก็วิจิกิจฉากว่าทีเดียวนะเมื่อทำการล้างนะครับกิเลสสังโยชน์นะ3ประการนี้นะครับก็ตามมาด้วยผลญาณนะก็คือญาณที่15นะผลญาณนี้ก็คือตรงกับโสดาปัตติผลจิต นะเพราะฉะนั้นบุคคลนะที่เรียกว่าโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยเกิดขึ้นแวบหนึ่ง แล้วตามมาด้วยโสดาปัตติผลบุคคลก็คือเสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการนี้แหละนะก็จะเกิดผลญาณขึ้น นะแล้วก็จะตามมาด้วยเขาเรียกว่าปฏิเวกญาณก็คือเป็นปัญญาที่หยั่งรู้ว่าสังโยชน์3ได้ขาดสิ้นแล้วนะครับแล้วก็มีกิจที่จะพึงทำต่อไปนะ เพราะลักษณะแบบนี้ ก็เรียกว่าโสรถญาณญาณ16ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางจิต บุคคลใดอ่ะที่ยังไปไม่ถึงโสรถญาณเนี่ยอย่าไปเรียกตัวเองว่าโสดาบันนะ แล้วยังไปไม่ถึงนะแล้วเราคิดว่าเราเป็นโสดาบันเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นโสเดา ก็คือเราหลงทางแล้วนะเราเกิดการเดาคาดคิดนึกไปนะว่ามีการละสัยทิเพียงแค่ข้อเดียว นะเราค่อยไปละอีก2ข้อวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสเนี่ยในโสดาปัตติผล ปรากฏอาการของกฎสัจจะความจริงเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลนะครับพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เห็นอย่างเดียวกันกฎสัจจะความจริงนี้มีหนึ่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมถึงบอกไงครับว่าต้องระมัดระวัง เพราะว่าโสดาเนี่ย ยังไม่ถึงปฏิเวธธรรมที่ถูกต้องนะครับ โสดามันเกิดจากการคาดคิดนึกเดาเอานะฮะ โดยเฉพาะโสดาที่ชอบอ้างเรื่องของพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ย นะว่าต้องฟังคำพระพุทธเจ้าเท่านั้นอย่าฟังคำสาวก นะผมบอกนะครับว่าสุ่มเสี่ยงนะโสดาเนี่ยเพราะโสดาเนี่ยยังเป็นปุถุชนอยู่ล้วนๆเลย แต่หลงไปว่าตัวเองบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แล้วที่น่ากลัวคือกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธวจนะ และยังไปใส่ความพระเถระที่เป็นพระอริยสงฆ์สาวกว่าสอนผิด เช่นบางคนบอกว่าสอนพุทโธผิดบางคนบอกว่าสอนนู่นสอนนี่ผิดไม่ใช่คำพระศาสดาไม่ใช่พุทธพจน์พระวจนะแต่ตัวเองนำเอาพุทธพจน์พุทธวจนะมาแปลความตีความขยายความผิดพลาดคาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรม นะ ท่านยังไม่ได้เป็นโสดาบันนะท่านเป็นโสดา ยังเป็นปุถุชนอยู่ล้วนๆเลยยังไม่ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน นะเพราะฉะนั้นโสดาเนี่ย นะนอกจากจะกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธวจนะแล้วนะ ซึ่งก็เป็นกรรม ที่ทำให้หลงทางนะไม่ถึงมรรคผลนิพพาน ยังไปใส่ความปรามาสพระอริยสงฆ์สาวกที่เป็นพระเถระ โอ้โหยิ่งเป็นการทำอริยุปวาทนะ ซ้ำเข้าไปอีกนะครับเป็นดอกที่2อันนี้เตือนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นบรรดาโสดาซึ่งเป็นปุถุชนยังไม่ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานแต่หลงไปว่าตนเองเป็นโสดาบันเนี่ย ท่านยังไปไม่ถึงการปฏิเวธธรรมที่ถูกต้องนะที่ผมเล่าไปแล้วนะปรากฏการณ์มรรคสมังคีเนี่ย เรื่องของโสรสญาณญาณ16เนี่ย นะอย่างท่านยังไม่เกิดโลกุตระจิต2ดวงแรกเลยนะครับยังไม่เกิดโสดาปัตติมรรคจิตยังไม่เกิดโสดาปัตติผลจิตนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่เคยเห็นปรากฏการณ์มรรคสมังคีมันคืออะไร เนี่ยเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะฉะนั้นบุคคลโสดาคือปุถุชนที่หลงว่าบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน นะยังไปไม่ถึงปฏิเวธธรรมที่ถูกต้อง นะครับ ก็เรียกว่า พูดไป นะครับเดาไป อบายก็ยังไม่ปิดนะ แต่ไม่รู้ตัว นี่คือความน่ากลัวนะครับ ของความหลงของการปฏิบัติธรรม เหมือนเราหลงป่าฮะ นี่ป่าก็จะมองทางนู้นทางนี้ดูเหมือนมีทางออกเราหลงไปตรงนั้นก็ทิ้งว่าตรงนี้เป็นทางออกมันออกเปล่า มันยังไม่สามารถพ้นได้ไปจากป่า มันยังไม่ไปถึงทางออกที่แท้จริง แต่หลงดีใจไปนะครับว่าเราไปถึงทางออกที่แท้จริงแล้วมันทำให้เราเนิ่นช้า ต่อทางออกที่แท้จริง เหมือนบุคคลโสดาเนี่ยซึ่งไม่เป็นโสดาบันนะครับแต่สำคัญว่าตัวเองถึงกระแสนิพพานแล้วเป็นผู้เที่ยงต่อการตรัสรู้แล้วปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานแล้วแต่จริงๆยังไม่ใช่นะครับ ท่านยังไม่เป็นโสดาบันนะครับท่านเป็นโสดา เพราะปรากฏการณ์ที่ท่านพูดมาเนี่ยมันผิดพลาดคาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะความจริง ทางจิตของอริยสัจธรรมซึ่งมีอยู่หนึ่งเดียวพระอริยบุคคลเห็นอย่างเดียวกันไม่ได้เห็นแตกต่าง นะครับเพราะนั้นเตือนกันนะครับโสดาเนี่ยยังไม่ถึงปฏิเวธธรรมที่ถูกต้องนะครับพูดไปเดาไป อบายก็ยังไม่ปิดมันเหมือนท่านหลงทางนะ แต่ท่านคิดว่าท่านไปถึงนิพพานไปถึงกระแสนิพพานแล้วแต่จริงๆยังไม่ถึง เหมือนกับท่านทิ้งโอกาสไปอะเสียดายเวลาไปชาติหนึ่งทั้งที่มาเจอพุทธศาสนานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ